นะไอ้เรื่องเนี้ยนะหลายคนอาจจะเห็นด้วยนะที่ให้เอากลับบ้านผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่อยากให้สสคนไหนเอาอาหารกลับที่เหลือกลับ ทิ้งก็ต้องทิ้ง แต่ต้องทิ้งแค่วันเดียวนะไม่ใช่ทิ้งทุกวันนะ เพราะถ้าเกิดเราเอากลับได้แล้วได้กลับไปทุกวันนี่บรรลัยแน่ ใช่ไหม การเมืองคือการทำลายบ้านเมืองเราถึงมันไปไม่ถึงไหนเพราะว่าวันนี้การแข่งขันเนี่ยมันจบไปแล้ว ตอนหาเสียงก็คุณซัดกันให้เต็มแม็กเลยประชาชนจะได้เห็นไส้กี่คนกี่คนแต่มันจบแล้วมันควรจะทุกคนต้องเดินตามกติกาใช่ไหม แล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์ช่วยกันตรวจสอบนะไม่ใช่ทำลายไอ้อย่างไอ้ที่ถ่ายรูปมาประจานนี่ไม่ใช่การตรวจสอบ อันนี้มันคือการจะทำลายเขา ส่วนในข้อแก้ตัว มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรจะเอามาแก้ตัวนะ แต่มันก็เอาฟังได้นะมันก็รับฟังได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดไงแต่ว่าพี่อยากเห็นการแก้ปัญหาแบบตรงจุดดีกว่าแล้วมันจบปัญหาได้ไง เดี๋ยวเอาตอนนี้
ตัวเขา
เดี๋ยวจะออกกฎถ้าสสต่อไปนี้นะ ถ้าเกิดอาหารเหลือให้ทุกคนเอากลับบ้านได้เนี่ยก็เอามาออกกฎปัญญาอ่อนขึ้นมาเพื่ออะไร ใช่ไหมพอตอนหลังก็จะสั่งแม่บ้านเอ้ยทำเผื่อๆหน่อยเพราะตอนเย็นก็มีสิทธิ์โควต้าในการขนกลับอีกแต่นี้ส่ร้างวัฒนธรรมเฮงซวยขึ้นมาอีกฉะนั้นมันไม่ควรให้ใครขนกลับ
ใช
อันนี้จะแก้ปัญหาได้จริงตรงจุดกว่า แล้วอาหารที่เหลือต้องเอามาประจานเลยวันนี้เหลือบานเบอร์ นะครับก็ยอมเสียครั้งหนึ่งนะไหนๆก็เสียแล้วแต่ว่าต้องได้ประโยชน์จากการลงทุนไง ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นพรมใต้ขยะแล้วก็ซุกกันไว้แบบนี้เรื่อยๆนะ มันก็ถึงบอกว่าเราไม่ได้นักบริหารที่เก่งๆจริงๆฮะ
เมื่อกี้ไม่พูดอย่างนี้อ่ะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ด่าแบบนี้แล้ว
ก็นี่ก็เอาอัดไปได้โถเอ้ยใช่ไหม
เอาใหม่สิ
Recording in progress.
พูดว่าไงพี่ลืมแล้วอ่ะ ฮะ
ก็ที่บอกว่ามันควรจะแบบมีกฎไหมมันควรจะ แบบยังไงอะถ้ามันเหลืออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เนี่ยนะในเมื่อมันเหลือเนี่ยต้องแก้นะปัญหาที่พี่บอกว่าคือเราอย่ามุ่งที่จะทำลายกันวันนี้การแข่งขันในช่วงที่หาเสียงเนี่ยนะ เราก็สู้เต็มที่ไปแล้วแต่เมื่อทุกอย่างมันจบได้ผู้ชนะแล้วสิ่งที่อยากเห็นประชาชนคือการทำตามกติกา ใช่ไหมตั้งแต่เรื่องการเลือกตัวนายกก็ต้องเลือกตามกติกาไม่ใช่เล่นแร่แปรธาตุกันอย่างทุกวันนี้ต่อมาไอ้เรื่องของการไอ้ อาหารเหลือเนี่ยนะครับในเมื่ออาหารมันเหลือมันต้องแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่ทำลาย นะครับในเมื่อเราก็เสียของแล้วก็หยิบประเด็นนี้นะครับเอามาเลยว่าเฮ้ยอาหารเหลือนะก็ต้องมีการแก้ไขนะไม่ให้อาหารเหลือเหลือจากอะไรได้สาเหตุไปแล้วแต่ไม่ใช่ว่า พอเอาอาหารมันเหลือให้ทุกคนเอากลับบ้านได้มันจะสร้างธรรมเนียมแย่ๆขึ้นมาอีก กลายเป็นว่านะมีออกกฎว่าถ้าเกิดกรณีอาหารเหลือ นะครับก็จะต้องเอากลับบ้านกัน เดี๋ยวมันก็จะไปสั่งแม่บ้าน ว่าเฮ้ยมึงทำเหลือๆเยอะๆเกินๆไว้หน่อยเพราะตอนเย็นมีสิทธิ์ขนกลับบ้าน มันก็เกิดวัฒนธรรมเฮงซวยขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้มันไม่ควรจะมีการขนอะไรกลับบ้าน ต้องยอมทิ้งยอมเสียน้อยอย่าเสียยาก นะครับเดี๋ยวจะเสียมากกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าเกิดเป็นไงว่าประธานสภาอนุญาตทุกคนขนอาหารกลับบ้านได้เกิดวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมานี่ยิ่งบรรลัยนะครับ นะเราควรต้องตัดไฟแต่ต้นลม ก็คือว่าไม่ควรจะมีวัฒนธรรมนี้เลย นะแล้วถือว่าเป็นความผิดด้วย นะการที่เอาของหลวงกลับบ้านเนี่ยคุณเอากระดาษแผ่นหนึ่งกลับบ้านเอาปากกาของหลวงออฟฟิศกลับบ้านเนี่ยมันผิดกฎหมายนะมันผิดกฎอยู่แล้วใช่ไหมเอาข้าวกลับบ้านเนี่ยก็ผิด นะถ้ามองกันตรงนี้มันควรจะสร้างมาตรฐาน เราต้องยกระดับคุณภาพของสสบ้านเราให้มันสูงขึ้น อย่าเอาแต่ความรู้สึกมาตัดสินต้องใช้เหตุผลเยอะๆเพราะคุณคือตัวแทนของประชาชน นะก็ตำหนิละการเอาของกลับบ้านเนี่ยไม่เหมาะสมคุณก็ถ้าไม่กินก็ต้องทิ้งอ่ะ นะก็กินก็นั่งกิน จะอ้างนู่นอ้างนี่ว่ารีบกลับมันก็ไม่ควรทำอยู่ดีใช่ไหม นะนี่แหละคือวิธีการยกระดับคุณภาพนะ แล้วอย่าไปอนุโลมในเรื่องไม่ควรอนุโลมแล้วมันจะเกิดวัฒนธรรมที่เฮงซวยตามมาแล้วแต่นี้ยิ่งแก้ยาก พี่อยากให้แก้ปัญหาแบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด จะได้เอาไปพูดได้อย่าง เต็มปากเต็มคำไงนะอันนี้ประชาชนเนี่ยเหมือนกันว่าบางทีต้องคิดต่อ ฟังแล้วไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อแล้วก็เอาตามนั้นก็เอามาเป็นประเด็นที่ทะเลาะกันเองนะเราต้องคิดต่อย่อว่าถามเหตุผลด้วยว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อันนี้ได้ประโยชน์สังคมได้เรียนรู้ด้วย ตรงไหนตกว่าเพิ่มมาจะได้พูดให้เนี่ยเอาไปตัดใส่
มีอะไรอีกไหมมีอะไรจะฝากอีกไหมในเรื่อง
ก็ฝากว่านี้นะสภาไทยนะเป็นสภาที่มาตรฐานต่ำสุดแล้วในประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียน คุณภาพสสเราเนี่ยวันนี้เรามุ่งแต่จะทำลายกันจนเกินนะครับนะเราควรที่จะให้เวลาช่วงเวลาแข่งขันก็ทำกันให้เต็มที่แต่ช่วงเวลาที่จบการแข่งขันอยากให้ทำตามกติกาและต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่าสร้างปัญหาเพิ่ม นะครับเราไม่ควรจะใช้วิธีการทำลายกันแต่เราควรมาช่วยกันสร้างสรรค์วิธีการในการแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับวันนี้เราไม่ใช่เป็นการจับผิด นะฝ่ายค้านอยากทำหน้าที่ตรวจสอบ นะครับเมื่อเจอปัญหา ไม่ใช่เอาปัญหานี้มาทำลายกันนะแต่ต้องร่วมกันหาวิธีการแก้ไข นะครับเราจะได้ยกระดับคุณภาพสสวันนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายฉาวโฉ่ นะครับแล้วเราก็ชอบมองข้ามปัญหาเล็กๆทั้งที่ปัญหาใหญ่ส่วนใหญ่ก็เกิดจากปัญหาเล็กๆหมักหมมมาเท่านั้นเองครับนะไอ้เรื่องนี้นะหลายคนอาจจะเห็นด้วยนะที่ให้เอากลับบ้านผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่อยากให้สสคนไหนเอาอาหารกลับที่เหลือกลับ ทิ้งก็ต้องทิ้ง แต่ต้องทิ้งแค่วันเดียวนะไม่ใช่ทิ้งทุกวันนะ เพราะถ้าเกิดเอากลับได้แล้วได้กลับไปทุกวันนี่บรรลัยแน่ ใช่ไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะครบแล้วนะ
โอเคครบ
ด่าครบแล้วนะ
แล้วครบแล้วครบแล้ว
Recording stopped.
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคสวัสดีสวัสดี thank you thank you รายงานผลด้วยยอดวิวขอให้ได้2 ล้าน
ด่าเยอะไหม
ฮะ
เมื่อกี้แล้วที่ไลฟ์เองเมื่อกี้ด่าเยอะไหม
ไม่ได้ด่าเลยยังไม่ทันพูดเรื่องนี้เลย เอาคุยเรื่องอื่นก่อนไปคุยเรื่องอื่นนะ
โอเคค่ะ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวนะก็คุณก็เลยได้ฟังผมสัมภาษณ์นะ ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะน้องเข้ามาก็คนนี้ให้เป็น VIP อยากสัมภาษณ์มาไหนถ้าว่างก็ให้คิวทันทีครับเพราะเหลือยังไม่กี่ช่องแล้วที่ยอมสัมภาษณ์ผมนะ ช่องอื่นก็ไม่ค่อยสัมภาษณ์แล้ว
นะคะ
มันก็มีทั้งผิดทั้งถูกนะ ไอ้เรื่องที่ผิดไอ้เรื่องที่ถูกก่อนนะครับ การที่พบเห็นพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่เหมาะสม แล้วนำมาประจานในผมเห็นด้วยนะครับ นะผมพูดถึงไม่เหมาะสมนะ อันนี้ก็คือการที่นำอาหาร ที่เหลือ กลับบ้านเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ควรทำหรอก นะ แต่ มันก็มีข้อยกเว้น ถ้าของนะมันจะสูญเปล่า มันต้องไปดูที่ต้นเหตุก่อนว่าไอ้ของที่เหลือทำไมมันถึงเหลือ ถ้าว่ามันคนอื่นก็ยังไม่ได้กิน นะครับแล้วเอากลับบ้านเนี่ยผิดเต็มๆนะครับหรือว่ามาแต่เช้า เอาปิ่นโตมาพกกลับบ้านเนี่ยผิดแน่นอน นะเป็นการยักยอกของหลวงใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าตอนเย็นเลิกประชุมแล้วเนี่ย แล้วของมันเหลือแล้วเสียดายนะทิ้งเปล่าๆประโยชน์เนี่ยเอากลับบ้าน ก็ไม่น่าเกลียดอะไรน่าจะควรทำได้ด้วยนะก็ดีช่วยกับประหยัด แต่ปัญหาคือไอ้ทำไมมันมีอาหารเหลือเนี่ยที่เป็นปัญหาที่อยากให้พวกเราคิดกันให้ลึกๆอย่าเอาแต่ความสะใจ นะผมว่าบางทีนะมันจ้องทำลายกันมากจนเกินไป วันนี้นะผมว่าในสภาเนี่ย ก็ความอยู่แล้วว่า ก็คงเป็นพรรคคู่ต่อสู้กันนั่นแหละ ที่จ้องทำลายกันนะไอ้คนที่เอาไปถ่ายรูปเขาคือพี่ยังไม่ได้ดูข่าวนะแต่ว่าเห็นแวบๆยังมันมีเรื่องของกันนี้แต่ว่าจะไม่รู้ตัวบุคคลนะ ก็พูดไปก่อนจะได้เวลาถูกฟ้องก็ฟ้องทาง สำนักข่าวอย่าเพิ่งฟ้องพี่ <laughs> นะแต่ว่าถ้าโดยประเด็นนะเราพูดในประเด็นที่ว่าการนำของกลับบ้านเนี่ยนะครับของหลวงนะครับอาหารที่สภาเนี่ยมันเป็นของหลวง นะครับนะคนที่เอากลับบ้านเนี่ยถือว่าทุจริต ก็มีความผิด นะครับอันนี้ต้องพูดในหลักการก่อนแต่ปัญหาคือทำไมมันถึงมีของเหลือนี่แหละครับ มองมุมนี้ก็คือว่า มึง ทำเยอะเกินไปหรือเปล่า ความจริงมันต้องคำนวณให้พอเพียง ใช่ไหมครับแล้วถ้ามันเหลือตอนเย็นเลิกงานเนี่ยถ้าของที่เหลือจะเอากลับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือจะแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่ในสภาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหาคือทำไมมันถึงมีของเหลือเนี่ย เรื่องนี้เราต้องไปที่ต้นเหตุเลยว่า มึงทำเยอะไป มึงทำน้อยไปหรือว่าใช้งบให้มันหมด นะครับวันนี้ก็รู้อยู่ค่าอาหารของสสต่อหัวเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเคยได้ข่าวว่าหัวละ 2,500 นะ ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหรือเปล่า จนก็ต้องทำให้มันดูหรูหราหมาเห่าอลังการ นะครับแล้วที่มันคือวันนี้เราเตรียมไว้สำหรับสส500 คนรวมทั้งสว250เป็น750 คน แล้วต่อหัวเนี่ย 2,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหมันเป็นเงินมหาศาลมาก ดังนั้น ถ้าเกิดเหลือเพราะว่าสสไม่เข้าประชุม ขาดประชุมมันเยอะ มันทำให้ของเหลือบานเบอะเงี้ย ก็อยากให้ประธานสภาต้องพิจารณาทบทวนแล้วว่า ควรจะยกเลิกไหม สำหรับการเลี้ยงอาหารนะ ทำไมชาวบ้านไม่เห็นมีอาหารเลี้ยงเลยนะมีทั้งเบี้ยประชุมให้อีกเงินเดือนก็สูงมีข้าวให้แดกฟรี แล้วก็ยังไม่มาประชุมกันอีกเนี่ย ผมว่านะ ก็ดีเหมือนกันนะไอ้การที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจะได้ทำให้เรา เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง พี่อยากให้วันนี้อย่าไปมองแค่ว่าเอาถ่ายภาพแอบถ่ายภาพมาประจาน แต่อยากให้มองว่าต้นเหตุเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรแล้วเราแก้ทั้ง วงจรเลยดีกว่าไหม